สวัสดีครับ พบกันในบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับเพื่อนๆช่วงห้าโมงเย็นเนาะวันนี้ ก็มาถ่ายคลิปไก่ให้เพื่อนๆชมอีกทีนึงครับก่อนที่ จะให้อาหารเขานะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็พามา ชมคอกนะครับอืมอันนี้ผมถ่ายอยู่ด้านนอกเนาะยังไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ ก็เริ่มที่จะแบบ พอค่ำลงนะครับเพื่อนเขาก็เริ่มที่จะ ขึ้นคอนกันแล้วเนาะ เออนะครับนี่ นี่เป็นเป็นไก่วัยรุ่นนะครับรุ่นล็อตนี้ก็ จะอยู่ที่เหลือประมาณเกือบห้าสิบตัวนี่แหละถ้ามันเป็นลูกรุ่นลูกนะครับรุ่นลูกที่เป็นหูขาวเนาะเมื่อเช้านะครับก็ อ่าปล่อยให้น้องครับครับที่รู้จักกันนะครับมาเอาไปนะครับมาเอาไปก็ สี่ตัวนะครับอืมเอาไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงต่อน้องเขาจะเอาไปเลี้ยงเป็นไก่ต่อนะครับอืมก็เป็นไก่ ไก่เป็นพวกไก่หูขาวนะครับเพื่อนๆอืมดูดิ พอมันใกล้จะค่ำๆแล้วนะครับน้องๆก็จะเริ่มแบบขึ้นขึ้นคอกนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อน อืมอันนี้เป็นบรรยากาศ อยู่นอกคอกเนาะอืมนอกคอก ก็เป็นคอกช่วงหน้าฝนนะครับเพื่อนๆก็จะอ่า แฉะๆนิดนึงนะครับแต่ไอ้พื้นที่ดำๆนะมันไม่ใช่ดินนะครับมันเป็นไอ้ แกบข้าวนะครับเป็นแกบข้าวที่ผมได้เอามาโรยไว้นะครับอืมพอแดดออกนะครับมันก็จะแห้งๆของมันเองนะครับเพื่อนๆ อืมก็จะมีบางตัวนะครับที่อยู่ข้างบนนะอืมเห็นไหม อืมที่ขึ้นแบบ ขึ้นไปจะงอยคอกอยู่แล้วอืมแต่ปกตินะพอกลางคืนนะมันก็จะไปนอนขึ้นขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนนั่นแหละครับอืม นี่ พอมันเห็นผมมามันก็จะโดดลงมาที่จริงเมื่อกี้นี่มันอยู่ข้างบนทั้งหมดนะ แต่ทีนี้พอมันเห็นเรามานะมันก็จะลงมานึกว่าเราจะมาให้อาหารมันเนาะ อืมดู สวยงามนะครับเพื่อนๆอันนี้มันเหลือน้อยนะ ปีที่แล้วนะเกือบเกือบสามร้อยตัวนะเต็มเต็มคอกเลยนะเพราะว่าผมปล่อยออกไปเยอะเหมือนกันกะว่าอ่าจะเพาะใหม่จะเพาะพันธุ์ใหม่นะครับอืมจะเพาะพันธุ์ใหม่ให้มัน อ่าขยายใหม่อีกทีหนึ่งตอนนี้ก็กำลังมีแบบแม่ตัวแม่พันธุ์นะครับกำลังฟักก็หลายหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ อืม นี่สวยงามอยู่ นะครับนี่นี่ดูให้ดูข้างบนก่อนอืม ไอ้หนุ่มน้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายอีกมุมนึง นะครับเดี๋ยวมุมนี้ก่อน นี่ครับคอกมันนะผมใช้ไอ้ที่เป็นเป็นตาข่ายเนาะ ตาข่ายแบบเอ แบบลวดนะครับกันกันหมานะครับอืม ก็ข้างบนก็จะปล่อย โล่งๆไว้นะครับอืมเดี๋ยวถ่ายมุมนี้ให้ดูก่อน อืมอ้าวนี่ นะครับ สวยงาม ยุงแต่ ยุงก็เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ไก่คงจะชินแล้วไหมเพราะว่าเราเลี้ยงให้มันเป็นแบบ อยู่แบบเหมือนไก่ป่า <laughs> แต่เราเลี้ยงให้มันอยู่แบบเหมือนไก่ป่าเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไอ้คอกนะครับเพื่อนๆนะถ้าใครอยากจะเลี้ยงไก่นะต้องทำคอกให้มันกว้างๆนะครับเพราะว่าไก่จะได้ไม่ไม่อึดอัดนะครับ ที่มันมีหลายตัวนะครับอันที่ที่ผมถ่ายให้อยู่เนี่ยมันมันแค่อยู่ข้างล่างนะครับอีกส่วนหนึ่งคือมันขึ้นมันขึ้นคอกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย มันขึ้นคอกเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถ่ายอีกมุมหนึ่งก่อน นี่ครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้เลยอันตราย นะครับนี่ ไม่ใช่หมาผมนะเป็นหมาเพื่อนบ้านเนาะ คือถ้าเราปล่อยไว้นะไม่ไม่ไม่น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ไอไอที่ขึ้นคอกก่อนได้แล้วนะเห็นนะ ตืดตืด ถ้าเพื่อนๆเห็นนะนน อืมเห็นไหมมันขึ้นคอกไปละกวนหนึ่งกวนไก่แจ้นะเห็นไหม นะครับ น้องๆขึ้นไปแล้วเนาะ อืม ก็จะมีบางตัวนะครับที่ยังนอนอยู่ข้างบนอยู่แต่พอถ้าแบบค่ำๆลงแล้วนะมันจะไอ มันจะไปขึ้นคอกที่เดียวกันหมดนะมันจะไปนอนอยู่ที่เดียวกันหมด อืมแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ค่ำเท่าไหร่มันก็ยังลงมาเล่นอยู่แต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบบ มันขึ้นขึ้นไปนอนบนคอกแล้วเนาะอันนี้เลี้ยงผสมกันเลยนะครับถามว่าจิกกันไหมไม่ จิกกันแค่แย่งอาหารแต่ถ้าให้ตีกันนะครับไม่มีนะครับไม่มีเลยเพราะว่าเราเลี้ยง อ่าเราเลี้ยงมันมาด้วยกันนะครับมันก็เป็นลูกหลานเผ่าพันธุ์เดียวกันครับไม่ค่อยไม่ใช่ว่าเราเอาไก่มาจากที่อื่นแล้วเอามาปล่อยใส่กับเขานะครับเพราะฉะนั้นมันจะปัญหานั้นจะไม่ไม่มีครับเพราะว่ามันจะเกิดการยอมรับภายใน ภายในเอกวนของเขาเองนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมจะค่อยให้เข้าไปให้อาหารก่อนนะครับเพื่อน ไปให้อาหารเป็นอ่าล็อตสุดท้ายก่อนก่อนที่จะขึ้นไป อืมเดี๋ยว นี่ครับล็อกไว้เลย ผมล็อกไว้ อืม เดี๋ยวให้ไปให้อาหารแบบ อืดล็อตสุดท้ายนะครับอืม มาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว มามามา มาเดี๋ยวมาใกล้ๆเร็ว นะครับอืมสวยงามนะครับเพื่อนนี่ เดี๋ยวถ่ายถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนก่อนที่จะให้อาหารเนาะ อืม สวยงาม แต่ที่จริงมัน วันนี้ให้กินเช้าให้กินช่วงเที่ยงๆผมก็ให้ไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ ลงมาถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะให้อาหารมันให้อาหารมันอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชม คลิปนะครับการให้อาหารไก่นะครับเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อนนะ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมุมไหนดี เอามุมแต่มันก็มุมเป็นมุมไกลๆนะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ เออ น่าจะได้ครับเพื่อน ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเด้อ ผมใช้กล้องไอไอโฟนถ่ายนะมันก็จะ ได้เท่าที่ได้นะครับเพื่อนนะอืม อืมโอเค พอได้อยู่เนาะมุมนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปให้อาหารแป๊บนึงนะครับ เอืดเอืด มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว มาถ่ายให้ดูใกล้ๆแล้วกันตอนให้อาหาร บรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะให้กิน อันนี้ผมให้กินเป็นลำข้าวนะครับเพื่อน ให้กินลำข้าว ก็จะมีให้กินปลวกบ้างนะครับแต่ บางวันนะครับถ้าหาปลวกได้ผมก็จะให้กินปลวกนะครับ อืม จะอยู่ประมาณนี้เลยเหลือตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับประมาณร้อยกว่าตัวนะครับนิดๆไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อืมเพราะว่าปล่อยออกไปเยอะนะครับ นี่เลี้ยงไก่นะ ครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆให้อาหารไก่ตอนเย็น นะ ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนชมเรื่อยๆเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ โอ้ ไก่หูขาวสวยมากนะครับ